เหรอ
เมียอยู่
อ๋อ
พี่เสือพี่เสือ
คนสองซิม
พี่เสือของพี่เสือ
พี่เสือพี่เสือ
ถึงว่าวีออสแบบรำสวยอ่ะ
คนสองซิม
อืม นี่ถ้าจะให้เหรอ
อืม
ตาย
ไม่ตาย
อ้าย
อันนี้อีกซิมหนึ่งนะ
<laughs> วีออส วีออส
ซิมสอง
อ่ะเอาว่าไง
เริ่มกลัวบีออนเลย
อันนี้ซิมสอง
<laughs> อ่ะซิมหนึ่งซิมหนึ่งอ่ะซิม
ซิมหนึ่งซิมหนึ่งมีอะไรครับมีอะไรมีอะไรครับมีอะไร
อืม
อ่ะซิมสอง
ซิมสอง มีอะไรคะ
<laughs>
ตายไม่เอาไม่พูด
จะไปไหนคะ
เอาไม่พูดจะไปเกาะพะงันไปหาผัวฝรั่ง
จะไปไหน <laughs>
โอ
บีอ้อน
ย
ไปเกาะพะงันกับหมอหนุ่มไปหาผัวฝรั่ง
น่าจะเปลี่ยนไปแล้ว
เริ่มกลัวบีออนแล้วเนี่ย เริ่มกลัววันนี้แหละ
หมอนม ถ้าพี่ออสมาขอนอนกระทำด้วยห้ามให้นอนนะ
เนี่ยเริ่มกลัววันนี้แหละเริ่มกลัว
ผัวฝรั่งนี่ ตัว
วีออสจะ
แล้วเนี่ย
ใหญ่กล้ามเป็นมัดมัด
ชวนไปนอนบ้านด้วย
ผัวฝรั่งกล้ามใหญ่
เหรอ
ตัวใหญ่กล้ามเป็นมัดมัด
อ๋อพี่ออสชวนไปนอนที่บ้านด้วยใช่ไหม
ไม่ไป
อย่าไป
ชวนไปนอนเมื่อคืนชวนไปนอนมาที่บ้านก็ไม่ไป
หมอหนุ่มทักคุณทิพย์หน่อยค่ะ
ไม่ไป
เขาเกรงใจ
หมอหนุ่มทักคุณทิพย์หน่อยเร็วทักคุณทิพย์หน่อย
อื
นะ
ม
ทักคุณทิพย์ในนี้หน่อย
โอ้
สวัสดีครับพี่ไทยพี่
วี
อัน
ทิพย์กกอกไทยพิกเซลนะครับ
นี้ใครเนี่ย
วีออสวีออสวีออส
อันนี้แม่นกแม่นก
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะไป
แม่นก
ทักแล้วนะคะสวัสดีนะคะคุณ
อะไรนะ
ฮะ
ทิพย์
อ๋อคุณที่เมื่อเช้าพี่เข้าไปเยี่ยมเยียนแล้วนะคะ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะหมอหนุ่มทักแล้วนะคะ
เนาะ ค่ะ
อย่าลืมนะพี่
ครับ
โดน
ไทยพิกเซล
โดน โดนพี่ออสเกาะแล้วค่ะ
รุณาบอกว่าพี่เฟื่องเข้าไปแล้วนะ
วีออสออนนะพี่ไทยพิกเซลออนพี่ไทยพิกเซลนะจะให้อะไรวีออส
นานนานนาน
ไอเสือพา
ให้แต่หมอหนุ่ม
นานนาน
ไปด้วยวะ
ไม่ได้ให้แต่
นาน
ไอเสือพาไป
เมื่อกี้หอมหมอหนุ่มเหรอเมื่อกี้พี่ออสหอมหมอหนุ่มเหรอ
วีออสงอนแล้วนะ
หอมแก้มหมอหนุ่มเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้หอม
ไม่ได้หอม
คุย
เขากระซิบ
คุยกัน
คุยกระซิบ
กัน
กระซิบ
เฉยๆ
กระซิบกันนะคะ
โอ้ถ้าจะหอมไปนู่นนะ
โอ้ยสอดเด็ดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าจะหอมไปพูดนู่น
ถ้าใครถ่ายภาพนิ่งสอดเด็ดเลยเอาเป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่อง
ถ้าจะหอมไปอะไรนะไปที่กระท่อมไปที่อะไรบ้านบิออสเนี่ย
นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไหน
แดดมาแล้วแดดทั่วแล้ว
ถ้าจะหอมกันหนูบอกว่าถ้าจะหอมกัน
เอาแล้ว
กระซิบกระซิบกระซิบ
กระซิบกระซิบ
กระซิบเฉย
บอกคุณที่กกอก
กระซิบไปจะไปเกาะ
ๆตายแล้ว
พี่เข้าไปเยี่ยมเยียนแล้วเด้อ
พะงัน
เขาถาม
ค่ะ
บอกเขา
นะ
เกาะพะงันเกาะพะงัน
เริ่มหวั่นแล้วนะหมอหนุ่มเริ่มหวั่นแล้วเริ่มหวั่นไหวแล้วนะคะ
เริ่มหวั่นไหวแล้วหมอหนุ่มจะอยู่แบบครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วนะคะ
โอ้โหนั่นนั่นนั่นวีออสอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
นี่นะ
อ๋อแล้ว
อ่อนแล้วอ่อนแล้วก็หามา
ซื้อตั๋วแล้วนะ
จะไปเกาะพะงันซื้อตั๋วแล้วนะ
ซื้อตั๋วแล้วจะไป
อืม
เกาะพะงันแล้ว
เกาะพะงันพวกแม่งมาลุมเต็มเลย เขากำลังถ่ายยายรองอยู่
ตายแล้ว เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
เริ่มไม่ไว้ใจกันแล้ว
อืม
นี่นะ ก็เป็นมุกที่ตลกตลกนะคะฮาฮานะคะ ไม่มีอะไรนะ
ครับ
เขามาทำไม
คะไม่ต้องซีเรียสนะคะค่ะ
โกนหัวเกรียนเลย
ใคร
ใครอ่ะ
ทหารมาอีกแล้วครับทหารมาบ้านลุงอีกแล้วครับประเด็น
อืม อืม
อ๋อใส่เสื้อแบบอันนี้ประเทศไทยด้วยนะ
มาก็มาเที่ยวมาอะไรมา
ทหาร
นู่นไงก็ FC นู่น
ก็
โอเค
ทหารจะมาทำไอ้นี่หรือเปล่า
ทหาร
จะมาทำ YouTube หรือเปล่า
มาบ้านลุงแล้วครับ
เดี๋ยว
FC พาเมียมาเที่ยว
อืมใช่นะคะ
หัวข้ อกับตันว่าทหารมาบ้านลุงแล้ว
นี่นะคะก็
แกมาซื้อเขามาซื้อน้ำกินที่ร้าน
ไทยแลนด์นะคะ
โอเคนะคะจบเรื่อง
ก็คงจะมาเที่ยว
ลุง
หมอหนุ่มก่อนนะคะ
นะคะก็คงจะพาญาติ
ลุงกำลังทำบุญ
ขอบคุณนะคะหมอ
พี่น้อง
อยู่
หนุ่มที่ประสบความสำเร็จในโลกโซเชียล
มาเที่ยวนะคะเนาะ
ครับ
นี่นะคะ
ลุงกำลังทำบุญอยู่ลุงตกใจเลย
ต่อไปเหลือวีออสกำลังสร้างตัวตนอยู่นะคะ
กำลังสร้างตัวตนอยู่นะครับ
นี่ดูดารายังคอมเมนต์โทรมาเลยอะดาราที่เราเชื่อว่า
ผมไม่
หมอ
อืม
ยังไม่ไลฟ์สดยังไม่ถ่ายคลิปเลยเนี่ยพวกมันถ่ายคลิปกันบานๆอยู่เนี่ย
หนุ่มนี่ดังกว่าเขาเลยนะเพราะว่าเขาไม่มีงานไงพวกดาราใช่ป่ะ
อืม
ออกมาไม่ได้หมอหนุ่มยังสร้างคอนเทนต์นี้นี่ได้เขาบอกแล้วพี่ไม่มากันนะพวกดาราในทีวีอ่ะ
อืม ใช่ อือหือ
อืม
แล้วบอกอ้อที่ออกไอ้อุ๊บวิริยะโน่นนี่มีเรื่องอ่ะไอ้ยกขาเนี่ยคนดังๆอ่ะ
เออมีเรื่อง หมอหนุ่มชอบหมอหนุ่มมีเรื่องไอ้นี่ด้วยลานพญานาคด้วยลืมไป
คนเขาก็แซวมา ลานพญานาคอ่ะแล้วก็
อีก
อืม
ดู
อย่างหนึ่ง
ไอ้ที่องค์เก้าเข้าทรงอะไรนะ
อืม
ที่ทีวีไปจ่อหน้าผมอ่ะหลาย
อืม
อืม
ช่อง <laughs> ดารามันก็เข้ามาแย่หมอหนุ่มนะ
ทีวี ทีวีมาถ่ายทำหมอหนุ่มห้ามเขา
ใช่
อืม
ทำพิธีที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
ดาราแต่ละคนบอกหมอหนุ่มพูดน้อยๆนะเดี๋ยวจะโดนฟ้อง
อืม
<laughs> ดาราก็ทักมาเหมือนกันแต่เราก็ขำๆนะเขาบอกดาราตอนนี้ก็เงียบนะเพราะว่ามันมีโค
อืม จ้ะ
พวกดาราเขาก็มีประสบการณ์เยอะ
วิดอะไร ใช่ใช่
ใช่
เขาก็ตั้งเขาบอกหมอหนุ่มเงียบๆอย่าไปพูดอะไรมากมายเนาะพูดใน
ตกประมาท หมอหนุ่มบ
วีออสเอาไปตาก
ของเรา
างกอกเอวีกทมเกาะสมุย 7,000 เราไปปีหน้ามกรา
ไหนเผื่อฝนตกมา ใครเก็บให้ เอาไปตากแดดแล้วใครจะเก็บให้เวลาฝนตกมา
7,000 ได้ คุณทิพย์บอก
นี่ว่า
คุณทิพย์เธอเซลบอก
จะพาเพื่อนฝรั่งมาด้วย
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไม่ก็ตากตรงนั้นมันมีลมโกรกอยู่แล้วถ้าฝนตกลงมาใครไปเก็บให้ ฮะ
อับตกก็ตกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะว่านี่เดี๋ยวฝนตกมานั่นแหละก็ยิ่ง
ตัก
โอ้โหไปแล้ว
อับยิ่งกว่าเดิมอีก
ก็ตักมาอีกรอบไปแล้วคุณยายลองไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ
ยายจะ
ต้นหัว
ตาถาไปส่งนะคะไปซ่อนหวก
หัวค่อย
เอ้ยใครขับอ๋อแอนชาแนลเหรอเมื่อกี้
ต้องนัดกับแม่ดาแน่ๆเลย ไปกับแอร์หรือไปกับตาถา
ไปกับสาวแอน
เหรอ
เอาแอน ไปหาปลาเมื่อกี้ต้องมีไปหาปลาแน่เลย มีสวิงไปด้วย
อืม
ไปสอนหวก
อืมโอ้ย
มันอัดไงมันตอบไม่
เละหมดเลยอันไหนแน่นๆก็กินพี่
กับ ลุงเขานั่นนะลุงเขาตกใจลุงไปหาทำบุญ
เหรอ
ลุงมาเล่าให้ฟัง กับตันเขาไป
มานั่งนี้ยืนตรงนี้
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรมันเป็นมุกมันเป็นมุก
<laughs>
กับตันเลย
อือฮึ
ทหารบุกบ้านลุงทหารมาบ้านลุง
อ่า
ลุงอยู่นู่นตกใจ
จริงๆแล้วทหารเขามาซื้อน้ำเขาแวะมาดูองค์ปู่ถ่ายรูปแล้วมาซื้อ
ซื้อน้ำกิน อ๋
แต่ลุงไม่ได้อยู่
น้ำ
อ
บ้านแกดูไลฟ์สดกับ
แต่
เขาก็ตั้งหัวข้อไป
ตันอยู่
ประเด็นด่วนเนี่ยประเด็นด่วน
งั้นแหละให้ตื่นเต้น
แกลุงแกใช้ชื่อประเด็นด่วน
ตั้ง อืม
ทหารบุกบ้านด่วน
ทหารมาบ้านลุง
อืม
อืม
ทหารมาบ้านลุง
แต่ลุงอยู่ข้างนอกอยู่
แล้ว
ลุงไปทำบุญอยู่นะ
แล้วทีนี้เป็นไง
อืม
แกก็ดูไลฟ์สดเนาะ
วีว่า
ลุงนี่เป็นไง
มันตกใจไงนึกว่า
วีว่า
อะไรวะ
เฮยาโตะสวัสดี
ลุงก็นึกว่าทหาร
มา
ค่ะ
มาล้อมบ้านลุงไง
จริงๆใช่ไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
กำลังจะ
กูยังออกไปซื้ออะไรไม่ได้เลยบุกอีก
สวัสดีค่ะ
ลุงกำลังจะ
แล้วเหรอ
ทิพย์กกอกนะคะขอบคุณนะคะแอดทิพย์กกอกจ้า
ทำบุญอยู่ เอาอีกแล้วทหารมา
เออ
ไทยพิกเซลนะคะ
นึกว่าจะมายกบ้านแก
ใช่
ทหารบุกบ้านลุงหมดดิ
อืม
ไม่ใช่เป็นบุกมาบ้านลุง
ทหารมาซื้อน้ำ
อืม
มาวันนั้นพวกหนูกับแม่คำใสก็เหมือนกัน แม่คำใสบอกว่าแม่ปะเจอตำรวจปะแม่จะพาไปถ่ายสิ
วันนี้ว่าจะตีแบตนะวันนี้
มาถ่ายอย่างที่เขาบอกว่าเขามาซื้อน้ำครับกัน
นั่นแหละคุณพอลลี่เขารออยู่อ่ะ
ทำเน็ตเหรอต้องทำเน็ต
ทำตรงนู้นเออตรงสนามนู่น
ต้องให้แกทำเสาดีๆมันยกได้ไง
ไม่
ทำไม่
ทำเสาไม่ยากหรอกก็เอาไม้ไผ่ในเมื่อเราไม่มีอะไรเราก็เอาไม้ไผ่
เราไม่อยากขุด
มี FC
เอา
เราไม่อยากขุดหลุมไง
มาเที่ยวนะคะคันรถหนึ่งนะคะ
เอ้า
ไม่อยากเป็นถาวรไงแบบ
ก็ขุด
เป็น FC
ยกได้แบบใส่ปูน
ไม้มันจะถาวรยังไงหนอ
ที่เหมือนเป็น
เอาแบบ
โอ้ย
ข้าราชการทหาร
ถ้าถาวรเราจะไปหาเหล็กที่ไหน
นะคะเพราะว่า ยัง
ไม่เรา
smart เนาะค่ะเนาะเนาะแล้วทรงผม
ถ้าเราขุดหลุมนะ มันจะถาวรไง
ถ้าถาวรสิดีเนาะเรา
เหมือนจ่าเอ็ม
ผม
เล่น
ก็เลยมีเรื่องคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ
จะทำแบบว่า เอาเสาลงไปแล้วเอาปูนทำเป็นที่ยกได้อะ ที่แบบ
มันไม่มี
ที่มันยกได้ยกไปนู่นไปนี่ได้ผมจะหาปูนอยู่ ปูนแล้วหาถังอะถังสีอะ
มัน
ไปแล้วหมอหนุ่มไปที่บุมนอง
ถังสีอะไรเอาปิ๊บก็ได้
ถังสีเล็กๆอะ
เอาปิ๊บก็ได้นั่นไงปิ๊บขนมเล็กๆอ่ะ
เออนั่นน่ะถัง
ธรรมชาติหมอหนุ่ม
นั่นแหละ
สี
ออสก็เก็บไว้ดิ
ไอ้คุณตามน่าจะมีอยู่นะ
หรือไม่งั้นก็ขอ ปิ๊บของตูมตามก็มีลองไปขอดูแต่อันเล็กพี่ไม่เคยเห็นเห็นแต่อันใหญ่
คุณตามอ่ะ อันเล็กๆอะนะ เนี่ยอันเล็กเนี่ย
เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้มันไม่หนัก
ได้ขนาดนี้ยังดีเลย
เทปูนไม่เปลืองปูนด้วยพี่ออสลงไปเก็บเลย
แล้วก็หา
นี่นะคะก็กำลังที่จะหาอุปกรณ์นะคะทำสนามกีฬานะคะพี่ออสจะทำเน็ตนะคะเน็ตกีฬานะคะเน็ตนะคะเน็ต
ไม้
ทำแบดมินตันใช่ไหมทำเสา
เน็ต ใช่ใช่
ได้ขนาดนี้ดีเลย
ใช่นั่นแหละขนาดนั้นแหละ
รถอะไรเยอะแยะเลยรถขนของ
นั่นแหละค่ะก็มี FC มานะคะนั่งอยู่ข้างบ้านลุงพลเนาะเราก็ ดูห่างๆนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะคะ
ดูห่างดีที่สุดเนาะ
โอ้ เขาขุดแล้วนี่หว่าตรงเนี้ย
พาครอบครัวมาเที่ยว
ใช่ เขาก็มาเที่ยวแหละ
ดูแล้วจะเป็น พาครอบครัวมาเที่ยวก็คงเป็นราชการเนาะเพราะว่าคนผู้ใหญ่ตัดผมทรงนี้เนาะ
ก็ราชการทหารเลย
รถทหารนั่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นทหารก็ตัดตรงนี้
นะคะก็ขอบคุณนะคะ
หมอหนุ่มตีแบดมินตันก็ดีอ๋อคุณกิ๊กบอกนะคะ
คนเก็บฟืนทำอะไรกันหนออ๋อนั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะนั่งเล่นอยู่ที่บ้านหมอหนุ่มนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรนะคะ
<coughs>
เนาะ
อืมไอเลย อืม